コンビニ店員の人生
บางคน อาจจะพูดว่าชีวิตของพนักงานร้านสะดวกซื้อนั้น
バラ色だらけだなんて思われている。
ช่างจืดชืดและไร้สีสัน
むしろ無色透明。
พูดตามตรงนะ
正直私もそう思ってた。
ฉันเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน
毎年夏にこの店に来るたびに、
ฉันเคยมาเยี่ยมร้านนี้ตอนหน้าร้อนหลายครั้ง
どうしておばさんがこの店を続けるのか
และไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมป้าถึงทำงานที่นี่อยู่ได้
不思議に思っていた。あの時は
ตอนนั้น
またここで過ごすことになるなんて
ฉันไม่เคยนึกฝันเลย ว่าจะต้องกลับมาใช้เวลาในที่แห่งนี้อีก
全然思ってなかった。でも今年も
แม้แต่นาทีเดียว
こうしてここにいる。
แต่สุดท้าย ฉันก็กลับมาอีกจนได้ เอาละครับ เมื่อกี้เราก็เพิ่งวางสายจากป้าไปนะครับ ป้าก็ให้เราเติมของแล้วก็ดูแลร้านให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นค่อยไปพลิกป้ายเปิดร้านนะครับ เมื่อวานก็เหมือนจะมีคนทำแหวนทองหายนะครับ เพราะว่าร้านค่อนข้างยุ่ง น้องฮินะนะครับ ไหนดูซิมีใครบ้าง โอ้ก็มีฮินะ ชาลี โทชิโนริ แล้วก็มิสกินะฮะ ก็ทำงานด้วยกันมาเกือบปีนะ เดี๋ยวเร็วนี้หรืออีกไม่นานทุกคนก็ต้องออกจากที่นี่ไป อ๋อวันสุดท้ายของหน้าร้อนนะฮะ นี่อะไรอ่ะ เอกสาร นี่มันฤดูใบไม้ผลิภาพถ่ายของต้นเชอร์รี่นะครับ ไม่มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีละ นี่อะไรอ่ะ ตู้เก็บ เอ๊ะ ดูได้ด้วย อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ล็อกเกอร์ น่าจะเป็นของส่วนตัวนะครับ บางที ไม่มีไอเดียเลย มีอะไรข้างในนะ โต๊ะทำงาน นี่ เอาให้ อ๋อ <laughs> ของขวัญจากฮีน่านะครับ แก้วลดราคา 70% มีประโยชน์มาก โคมไฟ โอเค ไม่มีแล้วละ นี่อะไรอ่ะ ขอให้โชคดีในกะดึกคนเดียวนะที่รัก อย่าลืมเอาโซดาออกมาล่ะ รับรองว่าจะต้องขายหมดแน่ อ๋อ อย่าไปไม่อ่าน นี่อะไรโตเกียว โซดาเหรอ ไปเติมเลยละกัน โอ้นี่ตัวเราเหรอเนี่ย โอเค หมวกแก๊ป แล้วก็แจ็คเก็ตนะครับ โอ้สวยดี ไปดีกว่าอันนี้อะไรไปได้ไหม นี่อะไรกัน ไว้ติด โอ้อินวอยส่งของแล้วครับ <laughs> ดีใจที่ไม่ต้องทำงานเอกสารนะครับ ไหนว่าเราต้องเติมอะไรบ้าง ดูสิ เฮ้ยอะไร กล่องว่างกล่องแล้วด้วย นี่ไงตู้โซดา เติม ไปเลย อ้าวหมดซะแล้ว กำ ไม่น่าพอ เติมให้หมด โอเควางแล้ว ไหนดูซิมีอะไรให้เติมอีกมั่งนะ เอา ไม่มีเลยเหรอ มีอะไร ตู้ก็เต็ม สแน็ค มาม่าเอ๊ะมาม่าเติมได้นี่นะเปลี่ยนมาม่ามาเติมดีกว่า เบียร์มีที่เติมไหมนะ นี่โฮชิคาวะลาเชอร์ เอามา เอาไปเติมไอแลนด์คันทรีเอามา เอ๊ะ พอยังนะ เอ๊ะ นี่ไงมาม่าอ้าวอยู่ไหน โอเคเอาให้หมด นี่ด้วย กวาด เปิดร้านกันเลย โอเคเหมือนลูกค้าคนแรกจะมาแล้ว นี้โอเคคิดเงินนะครับ โอ้ ลูกค้า ตากฝนมาเลย หรอฉันไม่เคยเห็นขนมปังแช่อยู่ตู้เย็น อ้าวเดี๋ยวนะใช่เหรอ อ้าวชิบหายโดนวางยา <laughs> ออกด่วน อันติโทษเบรด มีอีกไหมเนี่ย มีโอเค แม่งเอ้ยเกมวางยา อะไรอีก อ๋อโซดารุ่นลุงเหรอ <laughs> ใจด้วยนะลุง ตั้ง50 ปีเนี่ย แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย กบ สวัสดีครับ ถามได้เลยนะ สวัสดีจ้า หน้าใหม่แล้วเราอ่ะหรือไม่ใช่ แต่หน้าคุ้นๆนะเราอ่ะ เคยทำงานที่นี่เปล่า แต่คุณย่าเอ้ยคุณป้าหรือเปล่า อ๋อ ช่วยร้านอยู่อ่ะทำไมอ่ะ ฉันก็ทำงานมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะไม่ใหม่แล้วมั้ง อ๋อช่วยป้าเหรอเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าป้าคือผู้หญิงแก่ที่ อยู่ที่นี่น่ะใช่เธอแหละ โอ้น่าสนใจดีนี่ อ๋อ โอ้หาไม่ทันแล้ว อืมป้าเป็นเหมือนแสงสว่างในใจลุงเลยเหรอ อ๋อแต่ อืม เหมือนไม่อยากอยู่ใกล้เพราะว่าเรื่องมันยาว แน่ๆลุงมีรับลมคมใน ดีนะที่เธอทำงานช่วงกลางวันอย่างเดียว เอ้ยอย่าบอกหรอ ไม่ให้บอกหรอเอาไงดี ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้บอก มันอธิบายยากนะครับช่างมันเถอะชื่ออะไรอ่ะ มาโคโตะ ยินดีที่รู้จัก ฉันเชฟ ยินดีที่รู้จักเชฟ ไม่อ่านแล้ว ขนมปังไปเก็บดีกว่า ลุงพูดอะไรอีกแล้ว อืม บอกว่ามีกล่องอันเล็กอยู่ข้างหลังเหรอ เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะลุง ขนมปังอยู่ไหนวะ ตู้นี้เหรอ ไม่ใช่ อ๋อตรงลุงนี่หว่า เอ้ยติด เก็บขนมปังเก็บก่อน โอเค เอาเฮ้ย กดผิด เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยลุงอย่าบังสิ ลุงดูแล มีอะไรอีกไหมนะ ไม่ ไหนที่ลุงบอกเมื่อกี้ แป๊บนึงนะลุงเดี๋ยวไปช่วย อันไหนวะ อันเล็ก ไม่เห็นจะมี กล่องเล็ก กล่องเล็ก กล่อง หรือหมายถึงอันข้างล่างเหรอ โอเค มาแล้ว มาแล้ว หาอะไรไม่เจอลุง ช่วยอะไรหน่อยได้ไหม ได้เลย อ๋อ เมื่อกี้เราพูดนี่หว่า หาอาหารแมวเหรอ Hypoallergenic อ่านไม่ออก โอเค สีเขียวนะ เดี๋ยวดูให้นะครับลุง โอ้ย นะคะลุง อันไหนวะ มีเขียนไหมให้โปรจินิก ให้โปรอะไรสักอย่าง ไม่มีแฮะ ลุงเขียนว่าอะไรนะ Hypoallergenic Cat Food อ๋อ แป๊บหนึ่งสิลุง อันนี้หรือเปล่า สีเขียว Premium Low Calorie เดือนนี้วะ โอ้ย อันนี้ก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้ไปครับลุง ไหนดูซิ อันนี้หรือเปล่านะ นี่เชฟ โอ้ที่รัก ฉันไม่ได้อยากได้ถุงใหญ่ กระป๋องเล็ก โอ้ยลุง เฮ้ยลุงบังอ่ะ เนาะกดออกไม่ได้อีกกำ อ๋อรู้แล้วลุงรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูหามาให้อย่างด่วนเลย อันไหน อันนี้ เดี๋ยวนี้ เอาวางก่อน อันนี้ อันเนี้ย มีอีกไหมวะ ไม่น่า มีอันอื่นแล้ว อันนี้แหละป่องเล็ก ทูน่า โอ้ย โอเคมาแล้วลุง นะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้คืออันที่ลุงหาหรือเปล่าโอ้ ขอบคุณมาก แต่ก็ยังมองไม่เห็นชื่ออยู่ดี แต่ลุงเชื่อหนูแล้วกัน โอเคยินดีที่ได้ช่วยนะ ลุงนี่กินเอ้ยแมวลุงกินของแพงจัง โอเคมีรสชาติที่แตกต่างกันอีก โอ้โทษลุงมาแล้วมาแล้ว รอแป๊บนะคะเดี๋ยวเช็คเก้าให้ ได้เวลาคิดตังค์ นะคิดยังไงอ่ะเอ๊ะ อ๋อต้องหมุนเหรอ <laughs> แจ๋วอ่ะ อันนี้ นี่ หมุนกลับหัวได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้ด้วย อันนี้บาโคอยู่ไหนเนี่ย โอ้ที่รัก โอ้อาหารลูกลุง ทั้งหมด 1,030 บาทครับเอ้ยค่ะ รับมา 2,000 นะคะ รอแป๊บนะคะ โอเค ต้องทอน970 บาทอันนี้500 100 100 100อีก70 บาท โอเคครับ นี่ครับขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณค่ะ มองแปลกๆนะลุงอ่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะไว้มาใหม่นะ ชั้น4คนขอบคุณ ให้หนูช่วยไว้เยอะเลย ลุงพูดเยอะจัง โอ้โห มาว่าขนมปังเรา ขอโทษเดี๋ยวไว้ที่อื่นนะคะ วางผิดเองอ่ะ ลุงเป็นไร ทุกอย่างปกติไหมคะ ใช่ ไม่เป็นไรก็แค่เป็นห่วงนิดหน่อย อะไรเหรอคะ มันไม่ใช่หรอกหนูช่วยได้ดีเลยคืนนี้ แม้แต่คืนนี้ มีเงาอยู่ในหัว แม้แต่แมวก็ไม่ชอบลุงแล้ว เมื่อวานสภาพอากาศจะเปลี่ยน และดูท้องฟ้าตอนนี้ เชฟ ความมืดมิด มันจบแล้ว ลุง ให้กำลังใจลุงหน่อย รู้ไหมเชฟ ผมจะบอกอะไรให้นะ โอเค ปอบลุงเร็วๆเลย ด่วนๆด่วนลุง ฉันก็ไม่รู้อนาคตหรอก แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็แค่ ลุงและหนู ก็ อย่าคิดเยอะลุง อยู่กับปัจจุบันนะ จริงๆลุงอาจจะทำ สำเร็จไปแล้วแต่แค่ลุงไม่รู้ตัวก็แค่นั้นเอง อ๋อไม่เบานะมาคุโตะ <laughs> ใครสนล่ะ ดีสุดเลยไหมล่ะลุงใครสน ขอบคุณร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ และขอบคุณหนู โอเคลุงบ๊ายบายสวัสดีนะ โอเคลุงไปแล้ว ลูกค้าคนต่อไปคือใคร ลุง ยืนทำไรอ่ะ <laughs> ลุงเป็นไรอีก มีอะไรหรือเปล่า อะไรอ่ะหรอ เปล่าหรอก อ๋อ มาดูท้องฟ้านี่เอง มันเกี่ยวกับส่วนลดได้ไงอ่ะสีท้องฟ้าเนี่ย โอ้โห ลุงรู้อนาคต บ้าไปแล้ว กะดึกในคืนที่ฝนตกจบลงแล้ว
雨降る夜勤がやっと終わって、
เงียบหายไปเหมือนความทรงจำฤดูร้อนที่แสนสั้น
夏の儚い花火のように。とあるお客さんが
ค่ำคืนนี้มีลูกค้าคนหนึ่งมาเล่าเรื่องราวในใจให้ฉันฟัง
私に悩みを打ち明けて心を通わせることができた。
เรื่องที่เขาไม่เคยบอกใครมาก่อน
そして
และตอนนี้ทุกอย่างในร้านก็พร้อมแล้วสำหรับวันใหม่ที่กำลังจะเริ่ม
明日に備えて開店準備ができた。確かに
บางคนอาจจะบอกว่า
コンビニ店員の人生は
ชีวิตของพนักงานร้านสะดวกซื้อมันจืดชืดไร้สีสัน
退屈で、でもこうして夜に
แต่พอฉันนั่งเขียนบันทึกถึงเรื่องราวเมื่อคืน
ちょっとした喜びが胸に湧き上がってくるのを感じる。
กลับรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด มีเสน่ห์บางอย่างในจังหวะชีวิตที่เรียบง่าย
繰り返し空の商品を補充したり、接客をしたりするこの仕事には
การจัดของบนชั้นวางการทักทายลูกค้าทีละคน
ある種の特別な魅力がある。
มันเป็นจังหวะเงียบๆที่ดำเนินไปท่ามกลางเสียงหึ่งเบาๆของตู้เย็น
冷蔵庫の向こうはその上に静かにリズムを刻んだ。コンビニの仕事には
ฉันเริ่มรู้สึกว่า
思っていた以上に何かがあるような気が
บางทีงานนี้อาจจะมีอะไรมากกว่าที่ฉันเคยคิดเอาไว้
まるでまだ見つかっていない秘密の材料がある。
เหมือนกับว่า ส่วนผสมลับบางอย่างกำลังรอให้ฉันค้นพบ
そんなものが本当にあるかどうかは
แต่ฉันยังไม่รู้แน่ชัดหรอกว่า
一つだけ言えるの。
ความรู้สึกนี้นั้นจะนำพาไปที่ไหน
私、それを見つけたいって
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจ
思ってるってこと。
ฉันอยากรู้คำตอบเหลือเกิน เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม inKONBINI Demo นะครับ เกมที่เราได้รับบทบาทเป็นสาวน้อยมาโคโตะผู้ดูแลร้านสะดวกซื้อเพียงลำพังในค่ำคืนนะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ